เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
12 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
นายกรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการแผนการฟื้นฟูการบินไทยค่ะเตรียมนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ติดตามรายละเอียดกับคุณน้ำอ้อยขอเขียนกลางค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือคนร.ถึงปัญหาบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนว่าจะนำเสนอแผนฟื้นฟูเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้โดยการฟื้นฟูกับการล้มละลายเป็นคนละเรื่องกันทางนี้นายกรัฐมนตรีได้ปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่าจะมีการลดสัดส่วนผู้ถือหุ้นตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอหรือไม่ด้านนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณร.เห็นชอบในหลักการฟื้นฟูบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้โดยเป็นการพิจารณาตามพรบล้มละลายพ.ศ. 2483 เพื่อกำหนดแผนการฟื้นฟูโดยต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้แต่ยืนยันว่าไม่ใช่การล้มละลายเพียงเป็นการนำเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูส่วนการยื่นเรื่องต่อศาลล้มละลายกลางนางนฤมลระบุว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าจะยื่นต่อศาลล้มละลายกลางของไทยหรือสหรัฐอเมริกาหรือไม่และยังไม่ได้กำหนดระยะเวลาในการยื่นเรื่องต่อศาลขณะที่การบินไทยเองก็ไม่มีความเห็นแย้งนอกจากนี้นางนฤมลยังระบุว่านายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้ทำความเข้าใจกับประชาชนว่าการดำเนินการครั้งนี้ไม่ใช่การปล่อยให้การบินไทยล้มละลายแต่เป็นการนำเข้าสู่การฟื้นฟูน้ำอ้อยขอเขียนกลางผู้สื่อข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
เศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกติดลบ1.8% ค่ะจากพิษโควิด -19 นะคะและคาดว่าทั้งปีนี้จะติดลบ5% ถึง6% ส่วนส่งออกร่วงเหลือ8% ติดตามรายละเอียดกับคุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมค่ะ
นายทศพร สิริสัมพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสศช.เปิดเผยว่าเศรษฐกิจไทยในไตรมาสแรกของปีนี้ติดลบ1.8% โดยได้รับปัจจัยกดดันจากปัญหาเศรษฐกิจโลกและการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ทำให้การใช้จ่ายภาครัฐและการลงทุนภาคเอกชนปรับตัวลดลงขณะที่การส่งออกสินค้าในไตรมาสแรกขยายตัวได้1.5% หรือมีมูลค่า 10,867 ล้านเหรียญสหรัฐ ทั้งนี้ทางสสช.ได้ปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยในปีนี้คาดว่าจะติดลบที่ร้อยละ 5-6 และการส่งออกทั้งปีจะติดลบที่ร้อยละ 8 อย่างไรก็ตามปัจจัยที่ยังคงกดดันเศรษฐกิจไทยยังคงเป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เป็นสำคัญ ซึ่งการผ่อนปรนมาตรการต่างๆจะต้องระมัดระวังเพราะหากกลับมาระบาดรอบที่ 2 อาจทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวต่ำกว่าที่คาดการไว้รุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมสื่อข่าว INN รายงานจากสภาพัฒน์ครับ
ปิดท้ายกันที่พลเอกประวิตรนะคะชื่นชมและขอบคุณเจ้าหน้าที่ค่ะกับการช่วยเหลือผู้หลงป่านาน 5 วันออกมาได้สำเร็จ พลโทคงชีพตันตรวานิชโฆษกประจำรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวชื่นชมและแสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและกรมอุทยานแห่งชาติในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ที่ได้ใช้ความพยายามร่วมกันนำกำลังภาคพื้นดินและอากาศยานกระจายกำลังกันช่วยเหลือค้นหาชาวบ้านที่พลัดหลงป่าจำนวน 4 คนนานกว่า 5 วันจนกระทั่งพบตัวและก็นำออกมาได้อย่างปลอดภัยทั้งหมดโดยกำชับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะโดยกรมอุทยานแห่งชาติได้พิจารณานะคะกำหนดมาตรการและจะทำบทเรียนของการเรียนรู้ร่วมกันของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่และชุมชนเพื่อป้องกันและก็ช่วยเหลือดูแลความปลอดภัยของประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่พลัดหลงในพื้นที่ป่าจากการท่องเที่ยวหรือกรณีต่างๆค่ะ จบการเสนอข่าว 12:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.